สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ chutinan channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาแนะนำวิธีการทำรูปติดบัตรด้วยมือถือนะคะ กดติดตามสาระดีๆได้ที่ YouTube chutinan channel ค่ะ สำหรับการทำรูปติดบัตรด้วยมือถือนะคะ เราจะใช้แอปพลิเคชัน PicsArt ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันในการตัดแต่งรูปนะคะ ก็คือน้องตัวนี้ค่ะ สามารถโหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ Play Store เลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดนะคะ ก็ไปทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
สิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมนะคะ เวลาจะทำรูปติดบัตรก็คือ รูปถ่ายหน้าตรงนั่นเองค่ะ เราจะใช้แอปพลิเคชันกล้องถ่ายรูปที่ติดมากับโทรศัพท์นี้แหละนะคะ เพื่อทำการถ่ายรูปหน้าตรง จะใช้วิธีการเซลฟี่หรือว่าจะให้เพื่อนถ่ายให้ก็ได้ค่ะ เมื่อถ่ายรูปที่เราต้องการได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราไปที่แอปพลิเคชัน PicsArt นะคะ จากนั้นให้เรากดไปที่รูปทั้งหมดนะคะ และเลือกรูปภาพรูปถ่ายหน้าตรงที่เราได้เตรียมไว้มาหนึ่งรูปค่ะ เพื่อที่จะทำการทำรูปติดบัตรนั่นเองค่ะ เมื่อได้รูปมาแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้นะคะ จากนั้นให้เราเลือกไปที่รูปกรรไกรนะคะ ตรงคำว่าตัดออกตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดเลือกตรงคำว่าบุคคลนะคะ และก็กดตรงสัญลักษณ์รูปคนตรงนี้ด้วยค่ะ จากนั้นระบบนะคะก็จะครอปรูปเรานะคะให้เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรากดไปที่สัญลักษณ์รูปตานะคะ เพื่อดูตัวอย่าง เมื่อกดที่สัญลักษณ์รูปตาแล้วนะคะ ก็จะได้ภาพมาแบบนี้ ก็คือระบบได้ตัดภาพพื้นหลังออกไปแล้วนะคะ เราสามารถใช้สัญลักษณ์รูปพู่กันนะคะ เพื่อแต้มตรงไหนที่ขาดหายไป แล้วก็แตะที่สัญลักษณ์ยางลบนะคะ เพื่อลบส่วนที่เกินได้ค่ะ เพื่อเก็บรายละเอียดรูปภาพนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดไปที่คำว่าบันทึกนะคะ เมื่อกดบันทึกแล้วก็ให้กดถัดไปค่ะ เมื่อขึ้นโฆษณามาแบบนี้นะคะ ให้เรากดเครื่องหมายกากบาทออกไปเลยนะคะ จากนั้นก็กดบันทึกรูปภาพนะคะ รูปภาพก็จะบันทึกไปที่แกลเลอรี่ของเราค่ะ จากนั้นเราก็กดย้อนกลับและกดบันทึกร่างนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเลือกสีพื้นหลังกันค่ะ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะพบคำว่า พื้นหลังแบบภาพสีนะคะ สีพื้นหลังของรูปติดบัตรนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ วันนี้จะเลือกสีฟ้าค่ะ เป็นสีฟ้าเข้มนะคะ จากนั้นให้เราเลือกไปที่สัญลักษณ์เครื่องมือนะคะ ที่วงให้ตรงนี้นะคะ จากนั้นเลือกไปที่ตัดรูปค่ะ ให้เราเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ จนเจอคำว่าใบหน้าคนนะคะ ก็ให้เราเลือกกดไปที่ตรงนั้นเลยนะคะ เมื่อได้สีพื้นหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำรูปภาพที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะคะ มาใส่กับพื้นหลังสีฟ้าได้เลยค่ะ ให้เรากดไปที่เพิ่มรูปภาพนะคะ จากนั้นให้เราเลือกภาพที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วรูปก็จะมาปรากฏที่หน้านี้นะคะ เราสามารถซูม ย่อและขยายภาพ และปรับตำแหน่งของภาพให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมและก็สวยงาม เราต้องปรับให้อยู่ตรงกลางนะคะ ค่ะและตรงแถบด้านล่างตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับแต่งภาพได้ด้วยนะคะ เพิ่มแสงหรือว่าลดแสงหรือว่าจะเพิ่มความสดใสให้กับภาพเลือกฟิลเตอร์ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ จากนั้นก็กดถัดไปนะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำรูปติดบัตรด้วยมือถือค่ะ เมื่อทำรูปเสร็จแล้วนะคะ เวลาสั่งปริ้นนะคะ เราก็เลือกว่าจะเอาหนึ่งนิ้วหรือสองนิ้วนะคะ แล้วแต่เราต้องการเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับการทำรูปติดบัตรด้วยมือถือทำไม่ยากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
กดติดตามสาระดีๆได้ที่ YouTube chutinan channel ค่ะ